สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel ในคลิปนี้ครับจะเป็นสูตรปักหลักร้อยแบบ3ตัวครับสถิติสำหรับสูตรนี้ครับเดินมาแล้ว11งวดติดในงวดนี้จะเป็นงวดที่12ครับที่เราจะมาคำนวณกันสำหรับแนวทางงวดวันที่16มิถุนายน2568นี่จะเป็นตัวอย่างที่ได้ในงวดที่11ที่ผ่านมาครับ สำหรับสูตรนี้ครับติดหลักร้อยแบบ3ตัวครับ งวดที่11สำหรับสูตรนี้ครับคำนวณได้2 3 4ผลออก3 5 2นะครับ เลขเด่นที่มาหลักร้อยคือเลข3ครับส่วนเลขเด่น2มาที่หลักหน่วยครับเป็นสูตรหลักร้อยที่มาได้ถึง2ตัวเลยครับ ใครสนใจสูตรนี้มาดูนะครับ สถิติในงวดแรกครับสูตรนี้ทำได้1 2 3ออก2 2 0 9ครับเลขที่มาหลักร้อยคือเลข2นี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ สถิติงวดต่อมาครับงวดที่2สำหรับสูตรได้7 8 9ครับออก7 7 9เลขที่มาหลักร้อยเลข7ถูกเป็น2งวดสถิติงวดที่3ครับ ทำได้5 6 7ออก7 0 0เลขเด่นที่มาหลักร้อยคือเลข7ถูกเป็น3งวดงวดต่อมาครับงวดที่4ได้3 4 5ครับออก3 7 7เลข3มาจากร้อยครับในงวดที่4ออก3 7 7ต่อมางวดที่5งวดนั้นครับดิน7 8 9ออก8 9 4เลข8มาหลักร้อยครับถูกเป็น5งวดต่อมางวดที่6งวดนั้นครับได้5 6 7ออก5 6 3เลขเด่นที่มาหลักร้อยคือเลข5ครับ งวดต่อมางวดที่7สูตรนี้ครับทำได้4 5 6ออก6 8 7เข้าตัวที่3คือ6มาที่หลักร้อยครับ งวดต่อมาครับงวดที่8ในงวดนั้นได้1 2 3ออก2 2 7 2มาที่หลักร้อยครับต่อมางวดที่9ครับได้3 4 5ผลออก3 8 8งวดที่10ครับงวดนั้นได้1 2 3ออก3 0 9ครับ วันที่11ที่ผ่านมาครับสูตรได้2 3 4ออก3 5 2เลขดิ่งที่มาหลักร้อยคือเลข3ครับ สถิติสำหรับสูตรนี้ครับเดินมาแล้ว11งวดติดนะครับเป็นสูตร ปักหลักร้อยครับแบบ3ตัวเดินดีนะครับ ใครสนใจสูตรนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับตั้งแต่งวดแรกที่ศูนย์เริ่มเดิน สูตรนี้วิธีคิด จะใช้เลขเด่นหลัก แสนคูณ2ครับบวกกับเลขหลักหมื่นคูณ2บวกกับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็บวกด้วย6คงที่อีกครั้งครับ8บวก8 16บวก6 22 25 31ในงวดแรกครับสูตรนี้บวกกันได้1 2 3ติดหลักร้อยครับผลออก209นี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ งวดต่อมา มาลองคำนวณเทียบดูครับสถิติงวดที่2ผลออก779ครับลองนำเลขที่ออกไปงวดนี้มาเป็นตัวตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนคูณ2ครับบวกกับหลักหมื่นคูณ2บวกกับหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยแล้วก็บวกด้วย6คงที่อีกครั้ง4บวก6เป็น10 12บวก9 21 27งวดที่2สูตรนี้ครับบวกกันได้789ผลออก779ครับ เลขจริงที่มาหลักร้อยคือ7นะครับ งวดต่อมาครับสถิติงวดที่3มาลองคำนวณเทียบดูครับ ในงวดที่3งวดนั้นออก700ครับลองนำที่ออกงวดนี้มาเป็นตัวตั้งคำนวณดูครับ สูตรนี้วิธีคิดจะใช้เลขหลักแสนคูณ2หลักหมื่นคูณ2บวกกับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย บวกด้วยเลขคงที่ครั้งครับงวดที่3สูตรนี้ครับ6บวก7 13 20 29 35บวกได้5 6 7ผลออก700ครับ มาตัวที่3เข้าที่หลักร้อยครับ ต่อมาครับสถิติงวดที่4ผลออก377ครับลองนำที่ออกงวดนี้มาเป็นตัวตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีคิดใช้เลขหลักแสนคูณ2หลักหมื่นคูณ2บวกหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย บวกด้วย6คงที่ครั้งครับงวดที่4สำหรับสูตรนี้ครับบวกกันได้3 4 5 7บวกเป็น3บวกเป็น1เป็น4บวกเป็น1ได้5ครับ ผลออก3 7 7มาที่ตัวแรกครับคือ3เข้าหลักร้อยครับ ถูกเป็น4งวด งวดต่อมาครับสถิติงวดที่5เรามาลองคำนวณเทียบกันครับงวดที่5งวดนั้น เลขที่ออกคือ8 9 4นะครับ นำที่ออกไปงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ ส่วนในวิธีคิดหลักแสนคูณ2หลักหมื่นคูณ2บวกกับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ นำ6บวก8เป็น14บวก3เป็น17 17บวก7 24 3เป็น37งวดที่5สูตรนี้บวกกันได้789ครับ เลขที่ออกคือ894เลขที่นี้มาหลักร้อยคือเลข8ครับ สถิติงวดต่อมาครับงวดที่6งวดนั้นออก563ครับ ลองนำผลที่ออกงวดนี้มาเป็นตัวตั้งคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักแสนคูณ2หลักหมื่นก็คูณ2บวกกับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกด้วยเลขคงที่ครับ2บวก6เป็น8บวก8เป็น16บวก9 25 29 35งวดที่6บวกได้5 6 7เลขที่ออกคือ563ครับ เลขเด่นที่เข้าหลักร้อยคือเลข5ครับ สถิติงวดต่อมาครับ งวดที่6งวดนั้นออก687เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีคิดจะใช้ได้หลักแสนคูณ2หลักหมื่นคูณ2บวกกับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็นำด้วยเลขคงที่4บวก5เป็น9 9บวก6 15 18 24บวกกันได้4 5 6ในงวดนั้นออก6 8 7นะครับเลขเด่นที่เข้าหลักร้อยคือเลข6มาหลักร้อยครับ งวดต่อมาครับสถิติงวดที่8มาลองคำนวณเทียบดูครับ งวดที่8งวดนั้นเลขที่ออกคือ227นะครับลองนำเลขที่ออกงวดนี้มาเป็นตัวตั้งครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนคูณ2หลักหมื่นก็คูณ2ครับบวกกับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกด้วยเลขคงที่ นะครับ2บวก2เป็น4บวก6เป็น10 18 25 31งวดที่8ในงวดนั้นสูตรนี้ครับบวกกันได้1 2 3ครับเด่นที่หลักร้อยนี่คือสูตรแนวทางปักหลักร้อยแบบ3ตัวครับ ถูกเป็น8งวดครับต่อมาก็จะเป็นงวดที่9ครับ งวดที่9งวดนั้นครับเลขที่ออกคือ388ครับ ลองนำที่ออกไปงวดนี้มาเป็นตัวตั้งครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนคูณ2บวกกับหลักหมื่นคูณ2บวกกับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำไปบวกด้วย6คงที่ครั้งครับ4บวก2เป็น6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น10 17บวก23ครับงวดที่9สูตรนี้บวกกันได้3 4 5เลขที่ออก388เลขเด่นที่เข้าหลักร้อยคือเลข3ครับก็ถูกเป็น9งวด สี่งวดต่อมาครับงวดที่10งวดนั้นออก309ครับ ก็นำเลขออกในงวดนี้มาเป็นตัวตั้งคำนวณเทียบดูครับ สำหรับสูตรนี้ครับวิธีคิดก็นำหลักแสนคูณ2ครับหลักหมื่นก็คูณ2บวกกับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำไปบวกด้วยเลขคงที่ครับ4บวก2เป็น6บวก3เป็น9 9บวก8 17บวก8 25บวก6 31บวกกันได้1 2 3ครับ ในงวดนั้นออก309เลขเด่นที่เข้าหลักร้อยคือเลข3นะถูกเป็น10งวดครับสถิติสำหรับสูตรนี้11งวดครับ ต่อมาครับงวดที่11ที่ผ่านมานะผลออก352ครับ ลองนำเลขออกไปงวดนี้มาเป็นตัวตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนคูณ2หลักหมื่นก็คูณ2บวกกับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกด้วยเลขคงที่อีกครั้งครับ4บวก3เป็น7 7บวก9 16บวก2คูณได้22ครับฉะนั้นตัวแรกที่ได้คือเลข2ครับบวกไป1ได้3 3นับไป1เป็น4วันที่ผ่านมาครับดิน2 3 4เลขออก 352ครับ เลขที่เข้าหลักร้อยคือเลข3ถูกเป็น11งวดครับ ในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่12ครับ ใครสนใจสูตรหลักร้อยแบบ3ตัวนะสำหรับสูตรนี้มาดูนะครับนี่จะเป็นสถิติ ใน11งวดที่ผ่านมาครับก็มาที่หลักร้อยนะครับจึงบางงวดที่มาที่ถึง2ตัวครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรปักหลักร้อยนะครับเป็นสูตรเดินดีนะครับ วันนี้มาลองคำนวณดูครับหลักร้อยที่ได้จากสูตรนี้จะเป็นเลขอะไรเนาะ สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนคูณ2ครับหลักหมื่นคูณ2บวกกับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นำไปบวกด้วยเลขคงที่อีกครั้งครับ5บวกกัน2ครั้งได้0เนาะ0บวก3บวก5บวก2แล้วก็บวกด้วย6คงที่3บวก5เป็น8 10 16งวดนี้ครับบวกกันได้6 7 8นี่คือเลขที่หลักร้อยที่ได้จากสูตรนี้ครับ ถ้าเราจะเลือกตามสูตรนี้นะครับ หลักร้อยที่ได้คือ6 7 8นะครับ เด่น6 7 8สูตรนี้ครับแบบ3ตัวเดินดีนะครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับนี่คือแนวทางนะครับเลขปักหลักร้อยงวดนี้ครับ สถิติงวดนี้เป็นงวดที่12ครับสถิติก็เดินมาแล้ว11งวดติด นะครับ แนวทางหลักร้อยงวดนี้ครับเด่น6 7 8นะครับ สูตรนี้จะเป็นแบบ3ตัวครับ ใครชอบสูตรนี้แคปหน้าจอกันไว้ครับงวดนี้เป็นงวดที่12นะครับเด่นหลักร้อยนะครับแบบ3ตัวเดินดีนะครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ